สวัสดีจ้า มื้อนี้ปรียากรอยู่ที่ตลาดนัดบ้านอ่างศิลาเนาะจ้าเนาะ ตลาดนัดเปิดทุกวันเสาร์จ้า ตลาดนัดเปิดทุกวันเสาร์เนาะจ้าเนาะ บ้านอ่างศิลานี่เปิด2มื้อจ้า วันอังคารกับวันเสาร์ วันเสาร์อยู่ตลาดใหม่เนาะจ้า ตลาดที่มาเปิดใหม่ วันอังคารนี่อยู่ตลาดเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ เราก็มาสอบถามราคางัวให้พี่ให้น้องเรา ได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปถามราคางัว ผู้บ่าวตัวนี้ราคาเท่าใด
ตัวนี้ว่า57ครับ
57,000อ๋อ 57,000สูงประมาณ140เนาะ
ครับ
บ่ถึงก็เหลือน้อยเนาะ แต่ว่าก็ งามอยู่เป็นแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาว
57,000แข้งขาดีเบิดบ่ล่ะ
ดีเบิดซุอย่าง
แข้งขาดีเบิดรับประกันตำหนิเนาะ
รับประกันทุกอย่าง ครับ
ตัวนั้นแม่นบ่
ครับแม่นคือกันครับ
ตัวนี้ราคาเท่าใด
ราคาเดียวกันครับ 57,000
57,000ส่ำกัน ตัวนี้อยากสูงกว่าอยู่เนาะ
ครับอยากสูงกว่าอยู่
ตัวนี้อยากสูงกว่า40บวกล่ะจ้ะ แข้งขาดีเบิดเนาะ
ครับ
รับประกันทุกอย่าง แม่สาวสองตัว มีเบอร์โทรบ่จ้านี่
มีครับ
เบอร์ใดจ้า
087
087
257
257
ครับ5917
5917
ครับ
งัวอยู่
งัวอยู่บ้านเพชรหนองงูเหลือม
บ้านเพชร
ครับอยู่ทางภูเขียว
ภูเขียวเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนจิตสนใจงัวแม่สาวสองตัวแม่สาว อันตัวนี้ก็แม่นแม่สาวเนาะ
ครับ
แม่สาวสองตัวนี้เนาะจ้าเนาะ ก็ตามเบอร์โทรที่ปิยกรให้ถ้ารายละเอียด บ่ชัดเจนก็คือโทรสอบถาม เจ้าของงัวเพิ่นได้จ้าพี่น้อง โทรสอบถามเพิ่นได้ ราคานี้ต่อรองได้บ่จ้านี่
ได้ครับ
ราคาต่อรองได้เนาะ
ได้นิดหน่อย
จ้า ผู้ใดสนจิตสนใจ อันนี้ตัวแรก57,000คือกันเนาะจ้าเนาะ
ครับ 57,000คือกัน
ตัวนี้อยากเตี้ยกว่าตัวนี้อยู่จ้า ตัวนี้สูง สูง ตามนั้นล่ะจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรถามเพิ่นได้จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับขอบคุณครับ
ห้อง75
จ้า
อันมีลูกบ่จ้านี่
ทับได้3 เดือนกว่าจ้า
ทับได้3เดือนกว่าเนาะ ขอถ่ายหน่อยเด้อจ้า
จ้า
ตัวนี้ ราคา75,000จ้าพี่น้อง ทับแล้วว่าซั่น เดี๋ยวปิยกรถามเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่เนาะ ตัวนี้รู้อยู่จ้าพี่น้องตัวนี้ เด็กน้อยจับก็ได้แหมนี่แหม 75,000มีท้อง ทับแล้วว่าซั้นว่า ตัวใหญ่ๆนั่นราคาเท่าใดจ้า
จ้า ตัวนี้ห้อง83จ้า
ตัวนี้ราคา83,000อันนี้ก็ท้องคือกันติจ้ะ
จ้า ห้องได้6 เดือนจ้าตัวนี้ทับบักซีไว้
ท้องได้ 6 เดือนเนาะ อ๋อ
074
มีใบมีหลอดอยู่แม่นบ่จ้า
มีจ้าตัวนี้มีใบมีหลอดจ้า
อ๋อตัวนี้มีใบมีหลอดจ้ะตัวนี้ทับ
ตัวนี้ทับโตค่ะ
โตเนาะ
จ้า ทับโตอยู่เฮียนนั่นล่ะพ่อพันธุ์มันก็อยู่เฮียนนั่น
ตัว 75,000 อ๋อ มีเบอร์โทรบ่จ้ะ
มีอยู่จ้า
เบอร์ใดจ้ะ
083
083
360
360
5068จ้า
5068
ห้อยย่าบ้านหนองสลาจ้า
อ๋อจ้ะหอยยะบ้านหนองศาลาเนาะจ้ะเนาะผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้รับประกันตำหนิแม่นบ่จ้าเนี่ย
จ้า จ้า แม่นจ้า รับประกันตำหนิค่ะรับประกันทุกถอน
เดี๋ยวปิยกรถ่ายให้เบิ่ง สองตัวนี้ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้านี่
ต่อรองได้ค่ะ
ราคาก็ต่อรองได้
คันอยู่คันบ่ไกลกันก็ส่งฟรีค่ะ
<laughs> จ้า ถ้าบ่ไกลเพิ่นว่าส่งฟรีจ้าพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นได้เนาะจ้าเนาะผู้ใดมัก
จั่งใดน้ออีแม่ เอาแม่มานไปเลี้ยงบ่
อันนี้มีใบมีหลอดตัวนี้จ้าพี่น้อง ตัวนี้ตัวราคา70,000นี่ทับพอนำบ้านเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นได้จ้างัวนี่โครงสร้างใหญ่จ้า สูง150ประมาณ150 บวกจ้ะ
มานไปพ่อ
ตัวนี้อาจจะ ลดลงมานิดนึงตัวนี้อยากน้อยกว่าตัวนั้นอยู่ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นได้จ้าพี่น้อง โอ้นี่จ้า
เขาสิโทรมาเขา
แล้วยังสอบถามเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะถ้าตัวใดที่มีแต่ราคาก็คือ เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ปิยกรก็ได้ถามราคาให้เนาะจ้าเนาะ โคมนี่เท่าใดก็พ่อ
125,000ครับ
125,000พร้อมแม่ลูกท้องว่างติจ้าพ่อ
แม่น
ท้องว่างเนาะตัวนั้นเท่าใดก็จ้า
ตัวนั้น58,000 แม่ลูก
ตัวนี้58,000อันนี้แม่ลูกติจ้าโอ้ลูกก็แดงดีเนาะ ท้องก็ว่างคือกันติพ่อ
ครับ
อันนี้125,000 5,000ติจ้ะ125,000พ่อมีเบอร์โทรบ่จ้ะพ่อ
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดพ่อขอไว้แหน่
จำบ่ได้บาดนี้จำบ่ได้
อ๋อจ้าๆบ่เป็นหยังจ้ะ เสียดายเนาะ ตัวนี้แดงดีอยู่ ตัวนี้ราคา50,000กว่าแม่ลูก โอ้เสียดายบ่ได้เบอร์โทรเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเทื่อหน้าจั่งค่อยถามพ่อเลาใหม่อีก งามแสนตัว120,000แม่ลูกนี่ก็งาม เดี๋ยวเราย่างต่อ ตัวนี้ราคาเท่าใดจ้ะ ตัวนี้ราคาเท่าใดพ่อ
ใส่ตัวใด
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้27 27,000
อ๋อ27,000
แม่น
ตัวนี้เด้พ่อแม่นบ่
ซ้ำกันนี่
27,000 อ๋อง่วง
เออ ต่อได้ราคาเท่ากัน
ละ27,000เออ อืม อันนี้26,000จ้ะพี่น้อง อันนี้26,000ก็ โดยมากก็จะ พ้อตั้งแต่งัว แม่สาวยังอายุน้อยน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ ปิยากร ย่างเลาะอีกก่อน ตัวนี้ราคาเท่าใดก็พ่อ
94
24,000อันนั้นแม่นบ่
แม่น
เท่าใดจ้ะ
40กว่า
แม่ลูกคือตัวเดียว
แม่ลูก
แม่ลูกอันนี้แม่ลูกติ
ทายไปเฮ็ดแนวใดก็โอ้ยบ่เคยได้ย้อนจักเที่ยเว้ย
อ้ายเป็น <laughs> เพิ่นว่าบ่เคยได้ญ้อนจักเที่ยพะนะ
ทายประโยชน์ เดี๋ยวมาทายงัวรอมัน
ถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งราคาล่ะพ่อ <laughs> น่าลาเลย นี่ล่ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นเหตุผลที่ปิยากรเป็นหยังคือบ่ค่อยได้ เบอร์โทรแล้วก็ สอบถามบางคนเพิ่น ก็เว้าแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เว้าแบบนี้ ก็อยากให้พี่น้องได้ยินอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ได้เบอร์โทรเป็นหยังคือจั่ง ได้เวลาน้อยปิยากรก็ตัด ตั้งแต่ สิ่งดีๆให้พี่น้องเราได้เบิ่งแล้วก็บ่ได้บอกว่าไปตลาดนัดนี่ ปิยกรเจออิหยังมาแหน่เนาะจ้าเนาะ ปิยกรเจอหยังมาแหน่บางคนก็เว้าดีบางคนก็เว้าบ่ดีเนาะจ้าเนาะ เราก็เป็นเรื่องธรรมดา บ่ได้เว้าให้พี่ให้น้องเราฟังพี่น้องเราก็ได้แค่ว่าโอ้ได้เวลาน้อยให้ อิหยังประมาณนี้เจอผู้ดีก็ดีดีจ้าพี่น้อง เราไปสอบถามเบิ่ง บางคนเพิ่นก็สิเว้าประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง แต่บางคนเพิ่นก็ เว้านำดีอยู่แต่ว่าของตานี่ปิยกรเพิ่งจะเคยถามเพิ่น <laughs> เที่ยแรกเลย
เนี่ย
ราคาเท่าใดจ้ะ
ราคา62,000ครับมาเสีย
ราคา62,000นายฮ้อยตัวน้อยเนาะจ้าเนาะ ราคา62,000ตัวนี้ราคาเท่าใดจ้ะ
ตัวนี้ราคามา65,000ครับ
65,000แม่สาว 62,000กับ65,000ตัวนี้
มันยันไว้เลย
อันนี้65,000ติจ้า
ครับผม65,000ครับ
สายหูเนาะ
โอ้มีแต่หัวปวดปวด
งัวคู
ว่ามาแต่ผู้โชว์นี่แหละครับ
15,000 รับประกันตำหนิติอ้าย
ครับผมไม่มีอย่างครับ
<laughs> รับประกันซุอย่าง
ประกันแต่ว่าประทันได้ทับล่ะ เพราะว่าความเป็นสาวประทันได้ซื้อ
งัวแม่สาว สายหูเนาะผู้ใดมัก
ทั้งคืนเจ้าของน่ะทับรถ
<laughs> ขอเบอร์โทรฝากไว้แหน่อ้าย
094ครับ
094
197
197
3539ครับ
3539
ห้อยสำรันผู้เขียวคือเขาเหรอครับ
จ้ะ
ครับผม
หอยสำราญภูเขียวผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้จ้าพี่น้อง
ครับผม
สองโตราคาเพิ่นก็สิต่อรองได้อยู่ดอก <laughs>
บอกออกยูทูบบอกออกยูทูบเลยนะพี่
นี่จ้ารูปทรง กะงามอยู่ นี่ละจ้าพี่น้อง
ไอ้ยังยันหัวเดือด
ผู้เพิ่นเว้าดีเพิ่นก็เว้าดีเด้จ้าพี่น้อง บ่แม่นปิยกรบ่อยากถ่ายเด้ จ้าพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นได้เด้อจ้า
ครับผมได้ครับทำได้ครับ
ตามที่เบอร์โทรปิยกรให้
เรามีเท่าไหร่ผมบอกหมดละ ผมมันจะผู้ชมพูดแล้วครับ
นี่เจ้าของเรา <laughs>
ขายประจำครับบนเหรียญเราตลาด
จ้ะ ได้ ขอเบอร์โทรพี่เลาประจำอยู่จ้าพี่น้อง
ครับผมครับผมพ่อกันหลายอยู่ครับกับสาวเปียก่อน
<laughs>
ก็ขอบคุณหลายครับเพราะว่าบอกไปไหนเพิ่นก็มาเอากันนะ
จ้า
โทรกินกลางหมดนั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ งัวตัวนี้สูงใหญ่ ราคาเท่าใดจ้านี่
อยาก60แหมแม่
อ๋อ <laughs> นี่ติเจ้าของ <laughs> ราคา60,000 เนาะ
ต่อกัน
สูงใหญ่ดีเนาะ
ครับผม ครับแล้วติดท้อง
ทับแล้ว
ท้องบัก CY ไว้ครับ
อ๋อ ทับ CY มีใบมีหลอดบ่จ้านี่
แม่น ใบผมลืมเอามาแหม
มีใบมีหลอดอยู่จ้าพี่น้อง
ผมเอาให้เอง มีครับ มีรับประกันพร้อมล้วงได้พร้อม
อ๋อรับประกัน อ๋อท้องได้จักเดือนแล้วจ้ะนี่
ล้วงได้พร้อมงวด 6 เดือนครับ
6 เดือน รับประกันติดจ้าพี่น้อง
ครับ
60,000ว่าติ
แม่นครับ มื้อวานเพิ่นก็มาเบิ่งล้วงให้แล้วเพิ่น
60,000ราคา 60,000 อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่นสิติดต่อมาอีกเที่ย
จ้ะ รับประกันทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรฝากไว้แหน่จ้ะ
082 ครับ
082
519
519
0946 ครับ
0946 งัวเราอยู่ไสจ้ะนี่
งัวอยู่บ้านหนองปิง ตำบลสวัสดี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ
อ๋อ จ้ะ ตามที่น้องเพิ่นบอกล่ะจ้ะพี่น้อง ราคานี้ต่อรองได้บ่จ้ะ
ต่อรองได้ครับ
อ๋อ ราคา60,000จ้ะพี่น้อง งัวสูงเกือบ 160บ่ หรือว่า
160 กว่าอยู่ครับ 165 อัป
60
ผมก็สูง 170
165 สูงแรงแหมเนาะ
บ่แม่นสูง170แล้วติไหล่มัน
พู้นน่ะตัวใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง โครงสร้างใหญ่
ผมไปยืนเทียบให้เบิ่ง
หนังหนาดีอยู่จ้ะพี่น้องพู้นน่ะ
ประมาณ 105 160 กว่า
เจ้าของเพิ่นนี่จ้ะผู้หล่อๆนี่ล่ะ <laughs> ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นได้จ้ะพี่น้อง
โอ้ย
แข้งขาก็ยังนั่น
งัวแพงเขาก็บ่ซื้อแหล้วเนาะ
ยังมีแต่เพียงใส่บ่พอเสียงซื้อรถเปียง
โอ้ย
มีเงินบ่สิ
คนเงินหลาย
งามอยู่จ้ะ160กว่าพะนะจ้ะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นสูง170กว่าเนาะ แต่ว่าก็สูงใหญ่อีหลีโครงสร้างใหญ่ เบิ่งข้างหน้าจ้ะพี่น้อง ข้างหน้ารับประกันตำหนิ ราคา60,000ต่อรองได้จ้ะพี่น้อง กล่องถ่ายให้เบิ่ง สอง งัวน้อยอยู่เนาะจ้ะ งัวน้อย ราคา32,000เนาะก็ถือว่างามอยู่จ้ะพี่น้อง แดงดี ตัวนี้ราคาเท่าใดก็จ้ะ
2จ้ะ
32 32,000แม่สาวอยู่แม่นบ่จ้ะ
จ้าแม่นาง
แม่นาง ตัวนี้เท่าใดจ้ะ
33จ้ะ
33,000พี่น้อง33,000แข้งขาดีเบิดแม่นบ่จ้ะนี่
จ้าบ่มีตำหนิจักอย่าง
งัวแม่สาวทั้งสองตัวเลยบ่จ้ะ
อันนี้ง่วน
อันนี้มี
แยกลูกมันออกแล้ว
โอ้
แม่จามมันก็ได้ลูกเดียวขายลูกมันออกให้เจ้าซื้อไปเลี้ยง
ได้ลูก ตัวหนึ่งขายแล้วเนาะ
นั่นลูกแดงเด้นี่ลูกมันน่ะ
อันนี้ราคาเท่าใดก็จ้ะ
33จ้ะ
33,000
แต่ว่าหน้าตามันดีเด้หน้าคมหน้านี่ดี
มีเบอร์โทร บ่จ้านี่
เออ มีอยู่แล้วจ้ะ
อันเบอร์ใดจ้าค่าเที่ยเพิ่นมัก
โอ้อยู่ไกลอยู่แล้วบ้านก็ได้ถ้าเที่ยนั่นมักก็สิไปได้บ่ล่ะ
เพิ่นก็ อัน แล้วแต่ผู้อันนี้จ้าคันบ่สะดวกให้ก็บ่เป็นหยัง บ่สะดวกเอาไว้ก็บ่เป็นหยังเบอร์โทรถามแต่ราคาให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ <laughs> จ้าบ่เป็นหยัง
ว่าก็ถ่ายไปเพิ่นเบิ่งโลดนี่
จ้า เพราะว่าเอาไปลงปุ๊บเพิ่นถ้าเที่ยมีผู้มัก
ลาให้ไปนะ
โอ้ เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรเนาะจ้าเสียดายอยู่ตัวงัวก็งามอยู่จ้าพี่น้อง
แต่ว่าคันเอาสองตัวนี่ไปเป็นคู่กันสิได้ถูกเลยจ้ะ มันมานำกันน่ะนะ
ตัวนี้เท่าใดจ้าราคา
อันมันนั่นตัวละ32จ้ะ แต่ว่าก็สิ 60,000 บ่หลายนะ60,000แค่แรกนี่นะ60,000หน่อยๆมันน่ะเอาสองตัว
ตัวแดงนี่ จ้า ก็ถือว่างามอยู่จ้าพี่น้อง เสียดายเนาะ บ่ได้เบอร์โทรฝากไว้เพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวย่างต่ออีก แต่ว่างัวงามอยู่ ตัวนี้พี่น้องเพิ่นฮ้อง37,000สูงประมาณ140บวกนี่ล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เบอร์โทรเนาะจ้าเนาะ เราก็ย่าง ต่อคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง หาสอบถามราคามื้อนี้ก็ งัวก็ บ่หลายปานใดเนาะจ้าเนาะ59,000ติตัวนี้จ้า
นะ
59,000ว่าติ
ครับ
ก็แดงดีอยู่ตั่วล่ะเนาะ แดงดีอยู่ งัวนี่สูงประมาณถึง140บ่ฮึ
ถึงครับ
ถึงอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ มันท้องติจ้ามันคือเป็นอ้วนๆ
ครับ
ท้อง
ครับได้3 เดือนแล้วครับ
ตัวผู้นี่แม่นบ่จ้านี่
บ่
มีตัวเดียวนี่แม่นบ่จ้า ท้องได้3 เดือนแล้ว อ้วนพีดีอยู่ มีเบอร์โทรบ่จ้านี่
เบอร์โทรนำลูกนะ
บ่มีก็บ่เป็นหยังจ้านี่ บ่มีก็บ่เป็นหยังถามแต่ราคาให้เพิ่นให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง
ต่อกันได้ราคาก็ได้
แต่ว่า จ้ะ งัวนี่อยู่บ้านใดจ้านี่
อยู่ทาง สีทางสีชมพูครับ
อ๋องัวอยู่ทาง
มันเพิ่ม สีชมพู
บ้านเพิ่มสีชมพูเนาะ งัวของพ่อหยังจ้านี่
พ่อสุพรรณ
พ่อสุพรรณบ้านเพิ่มติจ้ะ อาเตียเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นอยากไปเบิ่ง ถ้าบ่มีเบอร์โทรก็ ถามบ้านไว้ให้เพิ่นนะพ่อ เที่ยผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นอยู่ใกล้ ได้ย่างไปได้ ขี่รถไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ
ครับ
อันนี้แม่นบ่พ่อแม่นของพ่อบ่
ใครอยู่
โดยมากก็จะมีงัวมีแต่งัวแม่สาวเนาะจ้ะเนาะหลาย แม่สาวน้อยๆอยู่ หลาย งัวผู้นี่เท่าใดพ่อ ราคาเท่าใดจั่น
35,000ครับ
โอ้35,000งัวผู้35,000จ้ะพี่น้อง สูงใหญ่ งัวมื้อนี้ก็บ่ค่อย หลายปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยหลายปานใดปิยกรก็ย่างเลาะ ตัวใดบ่ได้ เบอร์โทรก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะนำเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็บ่สะดวกให้แหน่เนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ราคา33,000จ้ะพี่น้อง33,000มันท้องหรือจั่งใดมาอ้วนแท้ ท้องบ่
มาลูก
อ๋อ มีท้อง33,000ก็พอซื้ออยู่ ถ้าแบบว่ามีท้องเนาะถ้ามี
ยังไม่มีคนซื้อให้อยู่นี่
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวบ่เห็นติอยู่ในโพดพ่อ
ย่างหาเขาละ
<laughs>
ไม่ได้อยากซื้อเถอะคนให้รอด30,000
โอ้ ธรรมดาล่ะ แม่ขาว30,000กว่า มีลูกในท้องแล้ว อันนี้ก็ เพิ่นก็บ่สะดวกให้เบอร์โทรคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่างัวก็งามอยู่ จ้าปิยกรก็ ย่างเลาะ เบิดแล้วนะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าเรายังพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชมติดตามปิยกรเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า